สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวค่ะ
ข้าวรอบเช้าพี่น้องเขาเฮ็ดแล้วนี่อยู่ในกินกัน
จนที่เที่ยงแล้วค่ะหาที่ได้กินข้าวเช้ากะ ข้าตังเฮ็ดงานอยู่
ตำแมงแคงเด้นี่เจซีสูตรแมงแคง
เจอแมงแคงที่ซื้อ
แมงแคงสดๆได้นี่ บ่ได้อิหยังผล
ใหญ่บ่แซ่บคือแมงแคงขาโตด
เออแม่นอยู่รสชาติมันบ่ได้แซ่บ
วันนี้แดดค่ะวันนี้อากาศเปลี่ยน
แบบซะเฮิง
แดดเมื่อวานครึ้มมืดมืดแต่ฮ้อนอ้าว ตกมากลางคืนฝนบ่ได้ตกนะคะกลางคืนมาแต่ว่าไฟดับค่ะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
เมื่อคืนไฟดับฮ้อนจากตายฮะ
เฮ็ด กินได้จะคำเด้
อันใด
ผู้เฮ็ดแล้วเฮ็ดว่ะ มาพริกก็ซื้อมาแล้วเฮ็ด เฮ็ดนางฟ้าพี่น้องซื้อเฮ็ดนางฟ้ามาเช้า
มันเผ็ดแต่แมงแคงกับพ่อแห้ง
อยากเอาลองกินเผ็ดอยู่บ่ซิว
อ๋อเจ้าบ่ต้องกินนะคะ
คือบ่หม่อมแกง บ่หม่อมแกงปลาว่าน
กินยาดีมดลูกแล้วเพิ่นห้ามกินเผ็ด แห้งก็เฮ็ดเผ็ด นี่ห้าม
บางทีว่าบางทีกินเผ็ดขนาดนั้น
แต่แมงแคงมันกับเผ็ดพอแห้ง แต่มันบ่ค่อยแซ่บเพื่อนแมงแคงขาตด
อยู่ห้องบนละลายโต๊ะ
มันแดดแจ่มนะคะมัน
อ้าวเฮ็ดบดเหรอ
ดอกกระเจียวเริ่มออก ถ้าแต่เก่า
เดี๋ยว
หญิงเจี๊ยบก็โทรมาค่ะเมื่อเช้าชวนไปบ้านอำมาลาอำมาลาไม่ได้อยู่ นะก็ตั้งบ่ได้หูอิหยังเนาะ บ่ได้เบิ่งอิหยังว่าเขาไปใส่ก็ได้ บ่เห็นนั่งลงคงลงคลิป ถามเบื่อบัวอยู่ค่ะเมื่อเช้า บัวมาตลาด ช่วงนี้นางติดนอนงอมแงม
มื้ออื่นชุมเจ้าสิได้ขึ้นพุ่นแล้ว สิบ่ได้ขึ้นแล้ว
กินชิ้นห้างค่ะ
เป็นหางร้านสาวแม่น้องนนท์เหรอพี่น้อง
กินชิ้นห้างร้านสาวที่ ป๋ากับพัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มากินชิ้นห้างแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่หรอก
เกิดมาแก้ว
ค่ะมันค่ะเลย
ตัวเองว่าอยากมันอยู่แบบว่าเฮ็ดเพชรโพด กินบ่ได้
เผ็ด
ก็อยากแสบเนาะ บนหัวคือแม่แกงหน่อย
บ่แซ่บบ่แซ่บคือแมงแข้งขาต้น เอามาขัวกินเล่นเนาะ
ตัวกินเลยยังเห็นอย่างยากแข็ง
มาปิ้ง สดแล้วค่ะแจ่วกัน
อยู่ในกินก็จ้าก็ซื้อยังพี่น้องเข้าไปพี่น้อง
ตลาดกับคนบ่ค่อยหลายเดี๋ยวนี้
มันจะป่ากองช่วงนี้
เพราะว่า มันไปกันกับ ตลาดบ้านหน้าห้อยปังนะ
เดียวกันนะ
เดี๋ยวนี้ตลาดบ้านหน้าห้อยปังบ้านเจ๊อำมาลาคนหลายนะ
บ้านเขาเจ้าก็ยังบ่
อีกอย่างแถวเขตแถวหนักมาเนาะ แถวบ้านศรีสว่างนาโมง เขาก็แยกกันไปนะ แต่เก่าตลาดบ้านเพิ่นคนย่างบ่ได้คนหลายนะ เขาคือเขาเจ้าอาจจะบ่ฮู้ก็ได้ เผ็ดแห้ง ชุดกินข้าวของงามกับเดี๋ยวคือไหวอะไรให้เจ้าของนั่นแหละ สีดำค่ะ ดำยันเสื้อในเลย <laughs> ตั้งในก็ดำ <laughs> ไว้สวยมากอะสีแปรกๆหน่อยจักหน่อย แต่ยังง่วงนะคะตื่นไปเช้าเลยใจนี่ไปปลุก จริงๆผู้เมื่อละค่ะตี 5นาฬิกาปลุกแหละ เอาอีกจักหน่อยแบบ นอนไปนอนมาอยาก บ่อยากตื่น อยากกะคาลำ จะไปบอกสลากนะอยากนะเขาบอกให้กินเผ็ด
มันเธอแต่แมงแดงก็แห้งแล้ว เราไปได้พริกที่ 5 บาท ได้ยืดปีหน่อยหน่อยหน่อย
จำได้เลย
น่าก็ไปเรียนเว้ยแม่อยู่เลย
เป็นยังว่าเจ็บท้อง
ก็เดี๋ยวยายกินยาเนาะเจ้าแล้วบอกว่า มันเพื่อ
ให้กินส้มกินแซ่บแล้วช่วงนี้แห้ง ได้ที่มากินส้มนะมักส้ม
กินแต่แนวอื่นนะข้าวก็กินนะ
มักม่วงมักหยังอะฝนห้ามไม่นะมันเจ็บท้อง
อยู่กับลูกแม่
สดเลยค่ะ สดแจ่วแมงแคงแล้ว มาหน่อยไหมพี่น้องเอ้ย ที่นั่งเบิ่งอยู่เห็นหยังคะ มากินนำกันนี่ เห็นบ่มีผู้กินนะ <laughs>
กินข้าวบ่อยากแซ่บแล้วจ้ะ
มื้อใดก็มานั่งเบิ่งอยู่ แบบว่าอยากนำเด้ แกงปลาของใส่ไข่มดแดง
แดงให้ร้านมาสุดเนี่ยเปิด
หนึ่งเห็ดนางฟ้า หนึ่งผักอีหุ่ม
ทีนี้จะกินรอบเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
แจ่วแมงแคง
ได้ข้าวเช้าแล้วทั่วแล้วเลยเดี๋ยวนี้
แล้วละมื้อก็มานั่งกินอ่างพี่อ่างน้องอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่บ่เห็นว่าเพิ่นสิอ้วนเด้เนาะ
ไปบ่ได้ไปใช้แบบไม่กินข้าวโซ่
กินอ่างอยู่ซุมื้อก็บ่เห็นมึงสิอ้วนเด้อีสี เพราะว่า
เหนียวนี่เนาะค่ะ
มาข้าวเหนียวแต่จังซั่นแล้ว
เห็นไหมเรา
สดใส่รสนี่ค่ะ แจ่วแมงแคง เจียมาลาเจพลากินก้อยกุ้งค่ะ
ก็ได้กุ้งกองเนาะ ไปสวยอยู่นั่น
มันกุ้งของมันแข็ง
มันตะขั่ว
ต้องมาตำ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 กับมันแข็ง เปลือกมันแข็ง ตัวน้อยก็แข็ง
ตัวดำๆ พร้อม
ตัวสีดำๆ มาเฮ็ดกุ้งเต้นมันก็บ่ค่อยแซ่บคือกุ้งนาเฮาดอก แต่ว่าได้หลายนะ มันไปโดดดัก เป็นได้ตัวใหญ่ๆ มันน่ะมาขวนแซ่บอยู่
ไม่ปลาไม่ไปแหลกแค่ไปแหลกไว้โลดมันย่างขาย
แต่ว่าซุมเฮ็ดปลาแดกแซ่บมันบ่เท่าสู่แถวบ้านเฮาดอก เขาเจ้าเฮ็ดปลาแดกแซ่บ เขาเจ้าซื้อปลาใหญ่ๆ มาก เขาเจ้าเฮ็ด โอ้ย เผ็ดเดี๋ยวเหอะ เผ็ดเผ็ด
รอบบ่ายได้กินเนี่ยเขาเช้าถึงธรรมดา
สดนะ เผ็ดกะสด บ่ได้ขึ้นหาเจล่าลุงอ้วนหลายอาทิตย์ละ น้อง
ไปลำแล้วแล้วบ่
ไปลำนะ นั่งไปลำเรื่องพี่แจ๋
แต่ละปี
พี่ฝ่าย
ได้เนาะ
3 ปีนะวะ
3 ปีเท่านั้น
3 ปีเลี้ยงเทื่อหนึ่ง
มันบ้านเขาเจ้าเนี่ยเนาะ
แต่ผู้ถือ
คือถือจะปูนั่นนะเนาะ
ผีไทยนั่นแหละ ไม่ถือ เฮ็ด
แดดแดดต้นนี่
อ๋อ แดด แดดอ้าวๆ มื้อนี้นะ ย่านตกอยู่
เมื่อวานเห็ดบดแหละ แต่เห็ดบดออก
เออ เฮ็ดขี้มูกย่อยขี้มูกยัง เมื่อคืนนี่ อันอยากกินอันผักอีหุ่มแฮง ลุกกินข้าวสองเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินหลายๆ กินแน่นบ่ได้
เปื่อย
แซ่บกินเอา อันนี้ก็แนวกินแซ่บๆ ก็เฮ็ดให้มันขม ลูกง่ายเนาะ
ใส่ผักตังขม
พอค่ะ อิ่ม กับข้าวนี่ก็เฮ็ดตอนเช้านี่ และตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงก็กินของเก่านี่แหละค่ะ เอาตู้ไว้ เผลอๆ ช่วงเที่ยงอาจจะไม่ได้กินข้าวอยู่แถวเฮือนซ้ำ หาเลาะกินแถวทางบ้านค่ะ อีสีคนโก เดี๋ยวนั้นสวยๆ มาเขาก็โทร ต้องแหน่ง ต้องแหน่ง มากินนั่นกินนี่อีกแล้วค่ะ
ชีวิตบ้านนอกกันแนวนี้เนาะ หาสู่กันเท่านั้นแนวนี้
ไปไสก็ได้กินค่ะ คะแนนอยาก นี่แต่บ่อยาก <laughs> แล้วได้ติดตามพี่น้องว่ามื้อนี้เจ๊สีสิไปไสคะ มื้อสินอนเว็นเบิดมื้อบ่คะ เพราะว่าบ่มีเวียกบ่มีการค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ รอแต่หน้าหน้ามาพุ่นแหละพี่น้อง ก็จะสิมีเวียกมีการเฮ็ดก็ได้ ไปแล้วค่ะ ถ้าจั่งใดก็สิลงไปส่องเบิ่งนางเฒ่าอยู่ค่ะ นางยังมีชีวิตอยู่บ่คะ บ่ได้ลงคลิปลงเคิบหรือว่านางรวยหรือบ่คะ นางอำมาลาโทรว่า มึงรวยบ่ติ มึงบ่ลงคลิป กูรวยแหละนางว่า ไปแล้วพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวว่า